สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ที่สดใสมากๆ วันนี้นะคะ พลังงานไพ่หนึ่งใบ โอ้โห วันนี้ไพ่หนึ่งใบนะคะ ไพ่ทรงพลังมากนะคะ ไพ่หนุนดวงนะคะ คุณกำลังจะโชคดี โชคดีเรื่องงาน โชคดีเรื่องเงิน แม้กระทั่งเรื่องความรักก็โชคดีค่ะ ถ้าคนไม่มีรักจะได้เจอคนที่มีบุญวาสนาต้องกัน ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน คนคนนั้นติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ โชคดีเรื่องงานนะคะ งานเจริญก้าวหน้านะคะ ใครตกงานได้งาน ใครรอเลื่อนขั้นได้เลื่อนขั้น ใครดีลงานต่างประเทศสำเร็จนะคะ นักค้านักขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ การเงินนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีนะคะ ใครกำลังรอเงิน เงินจะเข้ามาก้อนใหญ่นะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆ ช่วงนี้นะคะ การเงินเปิดนะคะ ดวงเปิด การเงินเปิดนะคะ ทุกสิ่งดี